สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหมาเคลียร์ใจกันหน่อยนะครับ มีข่าวบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเคลียร์ใจกับเนย์ม่าร์ครับเรื่องปัญหาการแย่งยิงจุดโทษนะครับ มาฟังกันหน่อยนะครับ คิลิยันเอ็มบัปเป้ครับจัดการเจรจาแก้ปัญหาบาดหมางกับเนย์ม่าร์กรณีเรื่องการแย่งยิงจุดโทษในเกมล่าสุดตามการรายงานของเลอปารีเซียงนะครับ กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงทั้งสองคนมีปัญหาในการแย่งยิงจุดโทษในเกมลีกเอิงที่เอาชนะมองเปเลเย่ห้าประตูต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่สื่อเนี่ยเผยว่าทั้งสองคนเนี่ยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหน้านั้นแล้วและเพิ่งมาประทุในนัดล่าสุดแล้วก็แหล่งข่าวอย่างเลอปารีเซียงเนี่ยเผยว่าหลุยส์กัมโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของ เป เอส เช ได้นัดกองหน้าทั้งสองคนเนี่ยมาประชุมเพื่อจัดการปัญหาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทั้งสองคนเนี่ยตกลงจบประเด็นจุดโทษไปโดยดีนอกจากนั้นเนี่ยสโมสรย้ำว่าหากมีปัญหาให้มาคุยกันเป็นการภายในอย่าแสดงต่อหน้าสื่อหรือแฟนบอลเพราะตอนนี้เนี่ยสโมสรกำลังโดนโจมตีเป็นพิเศษนะครับ กระนั้นครับผมสื่อยังคงจับตาพฤติกรรมของเอ็มบัปเป้โดยเฉพาะท่าทีของนักเตะในนัดที่ผ่านมาครับซึ่งมีจังหวะหนึ่งครับแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนเลยหลังจากวิตินยาเนี่ยไม่ส่งบอลให้นะซึ่งกองหน้าชาวฝรั่งเศสอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยหยุดเล่นและไม่เติมเกมบุกต่อไปเลย ทั้งนี้ครับมีรายงานบอกว่าเอ็มบัปเป้แสดงท่าทีหงุดหงิดมาตลอดการซ้อมเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยบรรดาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยต่างก็ไม่ทราบสาเหตุที่เกิดขึ้นว่าเป็นเพราะอะไรแต่ทางด้านสื่อของแดนน้ำหอมเนี่ยเผยหลังจบเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาบอกว่าน่าจะเกิดจากปัญหาส่วนตัวของเอ็มบัปเป้เองนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับแม้ปัญหาจุดโทษจะจบลงไปด้วยดีจากการพูดคุยร่วมกับบอร์ดบริหารแต่สื่อเนี่ยก็เชื่อว่าเอ็มบัปเป้ไม่ปิดโอกาสแถมยังสนับสนุนหากว่า เป เอส เช เนี่ยจะปล่อยเนย์ม่าร์ออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ แถมผลงานที่ดีในช่วงต้นซีซั่นของเนย์ม่าร์เนี่ยทำให้มีแนวโน้มที่สโมสรเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจไม่ปล่อยเนย์ม่าร์ออกไปก็เป็นได้นะครับโอ้จะเป็นยังไงครับเนี่ยตอนนี้มีเรื่องบาดหมางกันแล้วสำหรับเอ็มบัปเป้กับเนย์ม่าร์นะครับถึงจะคุยเรื่องจุดโทษกันเคลียร์ไปแต่เรื่องอื่นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับสองคนนี้นะครับอีโก้สูงทั้งสองคนเลยสำหรับเอ็มบัปเป้กับเนย์ม่าร์ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆครับสวีดัสสวัสดีครับ